สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับผมแสบคนนครนะครับนะวันนี้มีพระ มาแบ่งปันและ มีพระมาให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับนะ วันนี้มีทั้งหมด 5 รายการด้วยกันนะครับ นี่แต่ละรายการเนี่ยสวยมากครับเนื้อสวยมาก นะครับ ผมว่า5รายการนี้น่าจะโดนใจใครๆหลายๆคนนะครับ ดูให้ชอบนะครับดูให้ใช่นะครับ แล้วก็ทักทายผมแสบคนนครมานะครับ มีเบอร์โทรมีรายไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะราคาแบ่งปันนะครับ ราคาแบ่งปัน ดูให้ชอบดูให้ใช่ แล้วก็ทักทายกันเข้ามานะครับอ่ะ วันนี้ไปไวๆนะครับ มาดูรายการแรกก่อนนะครับ รายการแรก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกะลาหลวงพ่อปิ่นนะครับกะลาหลวงพ่อปิ่นนะฮะ นี่ครับกะลาหลวงพ่อปิ่น นะครับนี่ฮะ มีข้างหลังมีรอยจานเรียบร้อยเลยนะครับ มีรอยจานให้เรียบร้อยนะครับ นะท่านใดที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อปิ่นนะครับ หลวงพ่อปิ่นนะครับ นี่ มาชมได้นะครับเผื่อโดนใจและถูกใจนะครับ เนี่ยผมตีเป็นหลวงพ่อปิ่นนะฮะ ก็ยังไงก็ดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับ ชอบองค์ไหนนะครับทักทายแสบคนนครมาดูรายละเอียดนะครับ ดูรายละเอียดสวยสดงดงามจริงๆนะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับ อันนี้ดูให้สวยนะครับ ดูให้สวยนะดูให้ชอบนะครับ ข้างหลังนะครับ มาดูรอยจานหน่อย นี่ฮะรายละเอียดรอยจานเป็นแบบนี้ครับคุณลูกค้าครับ นะผมก็ไม่ได้รู้พระทุกองค์ทุกเหรียญนะครับ นี่ฮะก็ท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหาเห็นวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดชอบดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับ ทักทายผมเข้ามานะครับ สำหรับกะลาแกะนะครับนี่ฮะ นะครับกะลาแกะ นะครับ น่าจะเป็นกรอบเงินด้วยนะครับนะกรอบเงินด้วยนะครับ นี่รายการแรกไปนะครับ รายการที่2นะครับปิดตา นะครับ รายการที่2ปิดตานะครับ ปิดตา นะครับปิดตา เรียมเงินนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ปิดตาผมไม่รู้ที่เหมือนกันนะครับ คุณลูกค้า นะครับ ไม่รู้ที่เหมือนกัน แต่ว่า รักนี่สวยจริงๆครับลงรักสวยจริงๆนะครับนี่ฮะพระปิดตาครับ คุณลูกค้าครับ นี่ฮะ ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ใช่นะครับ แล้วก็ทักทายผมแสบคนนครมานะครับ พระปิดตาครับคุณลูกค้า นะครับค่อยๆดูรายละเอียดนะครับค่อยๆดูรายละเอียดหรือว่าท่านใดที่อยากจะชมภาพนิ่งนะครับ ก็ทักทายผมเข้ามาโทรมาสอบถามได้นะครับ นี่ฮะพระปิดตานะครับ สวยครับสวยจริงๆครับสำหรับองค์นี้ เก่านะครับ เก่านะครับ นี่ฮะ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับ นะแล้วก็ทักทายผมมานะครับนี่สำหรับพระปิดตานะครับ นะ โอเคครับ ดูรายการที่3นะครับรายการที่3นี่ฮะจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ วัดพังเทียนะครับวัดพังเทียนะครับ นี่ฮะข้างหลังจะเป็นแบบนี้ นี่หลวงปู่ทวดครับหลวงปู่ทวดก็ แน่นอนครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี่ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับหลวงปู่ทวด นะครับดูรายละเอียดแล้วนะครับถ้าเกิดชอบก็ทักทายกันเข้ามานะครับดูให้ชอบดูให้ใช่ทักทายแสบคนนครมานะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ แต่ฐานก็จะเป็นแบบนี้ครับคุณลูกค้า นะครับมาดูด้านหลังหน่อย นะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดวัดพังเทียนะครับ นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นรอยตัดแบบนี้ครับคุณลูกค้า นี่ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับพระองค์ไหนนะครับ ทักทายแสบคนนครมานะครับ นี่ฮะ สำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ สวยสดงดงามครับดูให้ชอบดูให้ใช่ทักทายกันเข้ามานะครับ รายการที่4นะครับ รายการที่4จะเป็นงาครับรายการที่4จะเป็นงานะครับ นะพระปิดตา งาแกะนะครับพระปิดตางาแกะ นะครับคุณลูกค้างาเก่ามากครับคุณลูกค้า นี่พระแต่ละรายการเนี่ยผมบอกตรงว่าเหมามาจาก ที่บ้านนะครับ นี่ ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วก็ทักทายกันเข้ามานะครับสำหรับงาแกะนะครับ นี่ งาครับ เป็นงาแท้เก่ามากครับคุณลูกค้านะครับเก่ามากเลยครับพระปิตางาแกะนะครับ นี่ อยากรู้ราคาอยากสอบถามราคานะครับทักทายแสบคนนครมานะครับ งาแกะครับคุณลูกค้าครับ ดูให้ชอบนะครับดูให้ใช่และทักทายกันเข้ามานะครับ นี่สำหรับงาแกะครับคุณลูกค้าครับ นี่ฮะ รายการสุดท้ายรายการที่5นะครับนะ นี่ครับเป็นตะกรุดยาวเลยครับคุณลูกค้า นะครับ ตะกรุดฝาบาทนะครับตะกรุดฝาบาท นี่สวยจริงๆครับคุณลูกค้าครับ ตะกรุดฝาบาทนะครับนี่ฮะเก่าจริงๆครับตะกรุด ดอกนี้ นะครับยาวประมาณนี้ฮะ นี่ฮะยาวประมาณนี้ครับ นี่ฮะ ประมาณ1ฝ่ามือนะครับคุณลูกค้า ตะกรุดฝาบาทนะครับ ไม่รู้จักที่ไหนเหมือนกัน นะครับ เก่ามากนะครับ ตะกรุดฝาบาทนะครับ นี่ฮะ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับแล้วก็ทักทายแสบคนนครมานะครับ วันนี้ก็มีพระไม้ชมทั้งหมด5รายการนะครับวันนี้แสบคนนครขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอยติดตามนะครับขอรับชมนะครับดูให้ชอบดูให้ใช่ทักทายกันเข้ามานะครับผมแสบคนนครวันนี้สวัสดีครับ